สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆครอบครัวเหิงจีที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่จะได้จับสลากผู้ที่ โชคดีนะคะ ได้ติดตั้งเครื่องนะคะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดี สามสิบแปด คน สามสิบแปด เครื่อง สามสิบแปด เดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาท เฟสที่สอง เป็นลำดับที่หกนะคะ เราเฟสที่หนึ่งเราจบไปแล้วนะคะ สามสิบแปด เครื่องนะคะ อันนี้เข้าเฟสที่สองแล้วนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากนะคะ กับผู้ที่อาจจะได้รับการติดตั้งนะคะ ก่อนที่จะติดจับฉลากวันนี้เราก็ไปส่งเครื่องนะคะ ให้ ผู้ร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเฟสที่สองที่จับฉลากได้เครื่องที่ห้า คือครอบครัวของทองตัดแม้นกิ่งเนียม ที่ แม่กลองนะคะ ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็คงจะได้เห็นภาพนะคะ วันนี้นะคะ สลากที่เหลือในกล่องมีทั้งหมด สามสิบสาม รายชื่อนะคะ เพราะว่าออกไปแล้ว ห้า รายชื่อนะคะ กำลังติดดำเนินการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เครื่อง เครื่องที่ห้าส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นภาพเนาะ แต่ตอนนี้เป็นเครื่องที่หกนะคะ ผู้ที่ จะจับฉลากเนาะให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ เป็น เป็นน้องแจ๊ดนะคะ เป็นคนที่ วันนี้ทำ ทำถ่ายคลิปให้พวกเราด้วย แล้วก็จะจะเป็นผู้จับสลากผู้โชคดีเครื่องที่หกในวันนี้ด้วยนะคะ ผู้โชคดี ประจำเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี สามสิบแปด คน สามสิบแปด เครื่อง สามสิบแปด เดือน เดือนที่หก คือใคร คือใครเชิญนะคะ น้องแจ๊ดนะคะ จะเป็นผู้จับให้กับเรานะคะ ได้แล้วนะคะ ผู้ที่โชคดีในวันนี้คือ โอ้ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ คุณแม่สัมฤทธิ์ชื่นตานะคะ ท่านได้เอาไปถวายวัดเนาะ สองเครื่องนะคะ อันนี้สัมฤทธิ์ชื่นตาหนึ่งนะคะ เป็นผู้โชคดีอันนานๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ดีใจกับแม่ด้วยนะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่า เออ เมื่อไหร่แม่จะได้เอาไปถวายวัดนะ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ยินดีกับแม่สัมฤทธิ์ด้วยนะคะ เราพบกันวันติดตั้งเครื่องนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ